สวัสดีค่ะคินฐิติค่ะ วันนี้คินฐิติจะพามาชมเป็นตลับทองใส่พระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะคะ ซึ่งใบนี้เป็นแบบปิดหลังนะคะ ยกซุ้มหัวสิงสวยๆเลย พี่เจ้าของเดิมนะคะ ใส่แบบรองยางขึ้นหน้าพลาสติกมานะคะ ซึ่งด้าน ความ unique ก็คือลายด้านหลังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคินให้ชมนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านข้างของเขานะคะ ด้านข้างก็ปิดสนิทดีนะคะ เป็นตลับทองมือสองนะคะ ไม่มีค่าแรงค่าซีนั่นเองนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แกะลายสวยทั้งสองด้าน แล้วก็ด้านบนนะคะ ห่วงต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เขาแกะลายเป็นลายยันนะนะคะ ยันนะหลวงปู่โต๊ะนะคะ ก็คือตรงรุ่นเลยนะคะ ใส่เป็นปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะหลังยันนะนะคะ ก็เผื่อท่านไหนพี่ๆท่านไหนชอบนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยนอกจากใส่พระปิดตาปลดหนี้นะคะ จะใส่พระปิดตารุ่นอื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ อะแดปใส่ด้วยกันได้เดี๋ยวคินมีวัดขนาดให้นะคะ โอ้ นี่ลืมเลยลืมรีวิวด้านล่างบานพับต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆแล้วก็มาวัดขนาดกันก่อนอ้อเดี๋ยวบอกน้ำหนักก่อนเลยดีกว่านะคะ น้ำหนัก สิบหกจุดหกห้า กรัมนะคะ ก็บาทกว่านะคะ เป็นแบบปิดหลังนะคะกำลังดีเลยน้ำหนัก ขนาดความกว้างสุดของหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของหน้าจออยู่ที่ สองจุดเก้าห้า เซนนะคะ แล้วก็ปิดชึบชึบชึบเปิดก่อน ไม่ใช่ปิดนะคะ เปิด เปิดด้านในนะคะ ขนาดความกว้างด้านใน ความกว้างด้านในคินวัดตรงกว้างสุดนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า แล้วก็สูงด้านในนะคะ สามจุดสองห้า นะคะ ก็ใส่ปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะคะ หลังยันนะนะคะ หรือจะเป็นพาร์ทรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียง ถ้าไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ ร้านอยู่ชั้นสาม ห้างมันดิบงามวงวาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลย เผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำ คินฐิติก็ยินดีรับเช่าวันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ